สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาถักกระเป๋าใส่มือถือนะคะ ใบเล็กๆน่ารักค่ะ มีดอกไม้ให้ด้วยหนึ่งดอก แล้วนี่เป็นสายอยู่ไว้คล้องดอกไม้นะคะ จะเป็นลายพอหนึ่งคอถักคู่กันค่ะ ลายไม่ยาก เราถักไปพร้อมๆกันค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีไหมพรมคอตตอนนมห้าพาย แล้ว แล้วก็เข็ม crochet นะคะ ใช้เบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ด ค่ะ เริ่มต้นด้วยโซ่ สิบห้าโซ่นะคะ จากนั้น พันหัวเข็มนับลงมาสองครั้ง ลงครั้งที่สาม เราจะถักด้วยพอหนึ่งคอ ไปจนรอบ นะคะ ค่ะ พอหนึ่งคอ จับโซ่เส้นบน ขึ้นมา เอาออกสอง เอาออกสอง ถักนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงหัวมุม ช่วงหัวมุมเราจะเพิ่ม ด้วยการทำ วี สองถึงสามครั้งค่ะ เป็นการเพิ่มห่วง อยู่ที่ว่าเราต้องการความกว้างของกระเป๋าขนาดไหนนะคะ ดิฉันจะเพิ่มสาม สาม อ่า สามครั้ง พอหนึ่งคอสามครั้งใน หลักเดียวกัน ช่วงหัวมุมค่ะ ทั้งสองฝั่ง ถักเลื่อนไปทีละหลักละหลักไปเรื่อยๆ จนถึงหัวมุมค่ะ นะคะ ถึงหัวมุมแล้วนะคะ นะคะ ลงสามครั้ง พอหนึ่งคอสามครั้ง ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม เขาก็จะโค้ง ช่วงมุมพอดีค่ะ นะคะ ต่อไปก็ลงหลักถัดไป แล้วพร้อมกับเก็บ เส้นด้ายที่เริ่มขึ้นขึ้นตอนแรกด้วยนะคะ งานจะได้ออกมาเรียบร้อยและสวยงามค่ะ นะคะเราถักวนไปจนถึง อีกมุมหนึ่ง เอาเส้นด้ายเส้นนี้ไปไว้ทางอื่นได้แล้วค่ะเพราะเราทำมุมไปแล้ว เราเก็บเก็บ การลุ่ยไปแล้วนะคะ สังเกตไหมคะว่ามันห่างเราต้องขยับเข้าใหม่ค่ะ ถ้าทำแล้ว ห่างออกไปหนึ่ง หนึ่งโซ่เราก็จะต้อง กลับมาเก็บตรงมุมนี้ใหม่ นะคะตรงช่องนี้ใหม่เพื่อให้เขาติดกัน ไม่งั้นมันจะเป็นรอย ค่ะ นี่ค่ะหายแล้วค่ะ ทำไปจนถึงมุมอีกมุมหนึ่งเลยนะคะ นี่เป็นพื้นฐานการทำกระเป๋า ทั่วๆไปอยู่แล้วค่ะ นะครับมาถึงจุด ของมุมนี้นะคะ เราก็เริ่มเพิ่ม นะคะเราก็เริ่มเพิ่มเป็นหนึ่ง สอง ครั้งที่สามอยู่ตรงนี้นะคะที่เราทำไว้ตั้งแต่ตอนเริ่มต้น เราก็ มาเข้าตรงนี้นะคะจับให้สองเส้น ดึงมาแล้วก็เลื่อนห่วงจะได้วงกลมพอดีค่ะ ใช่ไหมคะจะเป็นมุมมุมจะโค้งๆตอนนี้แถวที่สองเราจะเริ่มขึ้นลาย โซ่สามค่ะ โซ่สามแล้วลง หลักถัดไป โซ่สามลงหลักถัดไป โซ่หนึ่ง เว้นหนึ่งช่อง แล้วก็พอหนึ่งคอลง พอหนึ่งคอเราจะทำคู่กันไปอย่างเงี้ยค่ะ จะได้สอง สองหลักอยู่ติดกันเสร็จแล้วก็โซ่หนึ่ง เว้นหนึ่งช่อง ทำพอหนึ่งคอ สองหลัก หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง โซ่หนึ่งค่ะ ทำไปจนรอบแถวค่ะ ทำไปรอบแถวเลยนะคะ ถึงช่วงโค้งเราก็ทำ เพราะเขาจะได้ขนาดของ อ่า โทรศัพท์มือถือพอดี ถึงโค้งเราก็โค้งตามไปค่ะ เว้นหนึ่งนะคะ แล้วก็ขึ้นหลักถัดไป ค่ะ มาลักหนึ่ง พอจบเราก็โซ่หนึ่งแล้วมาที่นี่ค่ะ จุดเริ่มต้นที่เราเริ่มต้นไปเมื่อกี้นะคะ เอาลงเลยค่ะ แล้วก็ดึงแบบเลื่อนห่วง ก็จะได้ทรงแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ จะได้ฐานกับฐานกระเป๋าใส่มือถือที่ได้ระดับพอดี แถวต่อไปเราก็โซ่สาม แล้วก็ลงตาม อ่า แถวที่ผ่านมาค่ะ ลงตามไปเรื่อยๆ เราถักไปจนได้ความยาวที่เราต้องการนะคะ เพราะความกว้างเราได้แล้ว ตอนนี้ก็เหลือแต่ความยาวถักไปให้ได้ความยาวที่ต้องการตามผังลายเนี่ยค่ะ ถักไม่ยากนะคะ มือใหม่ก็ถักได้ ก็จะมีโซ่แล้วก็พอหนึ่งคอ สองอย่าง มีแต่การเพิ่มห่วงไม่มีการลดห่วง นี่ค่ะ ถักเสร็จ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เราตอนนี้เราก็ถักตามขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้ได้ทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สามแถว ถักไปได้ ขนาด อ่า หนึ่ง รวมจากนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก รวมแล้วทั้งหมด สิบหก แถว นะคะ จะได้แบบนี้ เราถักมาได้ทั้งหมด สิบหก แถวแล้วนะคะ ต่อไปเราจะ เริ่มขึ้น อ่า นี่ค่ะ ตรงสายโยเนี่ยค่ะ เราจะทำสายโย แล้วก็ทำดอกไม้เพื่อเป็นตัวยึดสายโยนะคะ แทนกระดุม ค่ะ เราทำดอกไม้แทน แทนกระดุมก็จะยึดได้พอดีค่ะ หลังจากนั้นถึงจะทำสายนะคะ ทำสายยาวๆ ค่ะ เราก็เริ่มทำ สายโยก่อน เราจะ คอทอมานะคะ คอทอมาเรื่อยๆ จนถึง นะคะจุดแรก ที่เราจะเริ่มทำสายโย ให้เขาอยู่ระหว่างช่วงกลางแต่เราจะไม่กลางมาก ทำสักสิบสองโซ่ค่ะ เขาอยู่ แบบสวยงามค่ะ กะระยะเอา ให้อยู่ช่วงกลาง นะคะเนี่ย จะอยู่ให้เท่ากันสองด้านค่ะ เมื่อได้แล้วเราก็ถักคอทอไป จนถึงข้างหน้านะคะ เพื่อที่จะทำดอกไม้ เราจะไม่ตัดได้ คอทอตามไปเรื่อยๆค่ะ จนถึงจุดที่เราต้องการ กลับแล้วนะคะ ทำไปก็ต้องทาบไปค่ะ เพื่อจะดูแนวที่ ทาบกัน ช่วงนี้นะคะ ตรงกลางนี้พอดี เราจะทำดอกไม้นะคะ โซ่สอง แล้วก็ลงตรง กลางเนี่ยค่ะ ทำพอหนึ่งคอสองครั้ง ลงมาด้วยโซ่สอง ลงจุดเดิม ลงช่องเดิมค่ะ แล้วก็ทำแบบเลื่อนห่วงแบบนี้ อันต่อไปก็ ขยับมานี้นะคะ ทำดอกตรง ช่วงนี้ค่ะ ก็เหมือนเดิม พอหนึ่งคอ หนึ่งกลีบจะทำเป็นโซ่สอง แล้วก็พอหนึ่งคอสองครั้ง แล้วก็โซ่สองลงค่ะ ทำให้รอบ ช่องที่เรา ทำเป็นแนวดอกไม้เนี่ยค่ะ เราจะทำช่องอันต่อไปค่ะ เป็นช่องล่างนี้ เราจะถักวน จนครบสี่ดอก ตรงนี้เป็นกลีบสุดท้ายนะคะ ก็คอทอข้างฝั่งนี้ แล้วก็โซ่สองค่ะ นะคะจะครบทั้ง สี่กลีบ เสร็จแล้วนะคะดอก หนึ่งช่อง นะคะหนึ่งช่องทำทั้งสี่มุมก็จะได้หนึ่งดอก หลังจากนั้นเราก็ทำคอทอต่อเพื่อที่จะ ไปขึ้นสายนะคะ โซ่หนึ่งไปก่อนค่ะ เพื่อที่จะ ให้เขามาหาจุดแรก ให้เขาลงมาหาจุดแรกของตรงนี้ จากนั้นเราก็คอทอตามไปค่ะ น่าจะขึ้นประมาณนี้นะคะ ลองวัดดูค่ะ เขาเป็นสี่เหลี่ยม เราจะทำสายขึ้นตรงช่องริมพอดีค่ะ อีกหนึ่งช่อง เราจะเริ่มขึ้นช่องนี้ค่ะ นะคะ อยู่ระหว่างช่องนี้กับช่องนี้นะคะ หันกลับมาโซ่หนึ่ง แล้วก็คอทอสองหลัก ทำอย่างนี้ขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ หันกลับมา โซ่หนึ่ง แล้วก็หันกลับมา ทำไปจนกว่าเราจะได้ความยาวที่เราต้องการ โซ่หนึ่งแล้วหันกลับไปกลับมาเนี่ยค่ะ ทำคอทอขึ้นไปสองครั้ง นะคะก็จะขึ้นทรงแบบนี้ไปเรื่อยๆจนทำความยาวได้แล้วเราก็มาติดข้างนี้ ก็จะเป็นอันเสร็จค่ะ อันนี้ก็ติดเป็นดอกไม้ จะปิดได้พอดี ใส่โทรศัพท์ใส่แว่นตาได้ทั้งนั้นเลยค่ะ นะคะ เมื่อเสร็จแล้วจะอยู่รูปแบบนี้นะคะ นะคะ เมื่อเสร็จแล้วสายเสร็จแล้ว ก็ทำตามความยาวที่เราต้องการ ทั้งสองด้าน นะคะ ลองถักกันดูนะคะ กระเป๋าถัก crochet ด้วยไหมพรมคอตตอนนมห้าพาย ใช้ใส่มือถือ ใส่แว่นตา ใส่ของเล็กๆน้อยๆได้นะนะคะ กำลังสะพายสบายๆ พอไปไหนเราก็ได้ไม่ต้องห่วงถือมือถือไงคะ ลองถักกันดูค่ะ ยังไงฝาก ช่อง Handmade by พันธิลา แล้วก็กลุ่มคนรัก crochet crochet Love ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ